นะมา มิ
นี่เป็นยอดเขาคิชฌกูฏิ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติสวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันทิฏฐิโก ลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตาโพวินโยหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆญายปฏิปันโนสิโก
ตอนนี้ผมยืนอยู่ที่
โอปนยิโกปัจจ
มูลคันธกุฎีซึ่งเป็นที่ประทับขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ตัง โย
ซึ่งอยู่บนยอดเขาคิชฌกูฏิครับ
เอติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
อากาศวันนี้ก็มีฝน ประปรายลงมาครับ
อุชุปฏิ ภะคะวะโตสา ยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสาม
อันนั้นเป็นสีภาพรอบๆของเขาคิชฌกูฏิ
จิปฏิ ภะคะวะโตสาวกสังโฆ อังจัตตาริปุริสยุคานิ เอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโย หุนายโยทักขินายโย
วันนี้ก็มี
อัญช กรณิโยอ
พุทธศาสนิกชนเป็นจำนวนมากครับหลั่งไหลมาจากทั่วทุกสารทิศของมุมโลกครับ
นุตต รังปุญญาเขต โลกัสส
มาเพื่อที่จะทำการบูชา
ติติปิโส
พระพุทธเจ้าครับ
ภะคะวา พุทโธวิชชาจารณสัมปันโนสุขโต อนุตตโรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุสสานังพุทธ ภะคะวาติสวากขาโตภะคะวตาธัมโม เทติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโก
ตรงบริเวณนี้เป็นพระคันธกุฎี อยู่บน เขาคิชฌกูฏิ อาณาบริเวณก็กินบริเวณ กว้างพอสมควร เพราะว่าเป็น เขาในระหว่างหุบเขาระหว่างกลาง มี เนินเขาสูง ล้อมรอบ มีถ้ำ เล็กๆบ่ใหญ่คือ ถ้ำขนาด สถาบันคูหา แต่ว่ารอบๆไปด้วย ภูเขาสูง ล้อมรอบเป็นภูเขาสูง ต้องรำลึกเหตุการณ์ ย้อน ไปถึงในอดีตสมัยพุทธกาล ในขณะที่พุทธเจ้ายังมี ชีวิตอยู่บรรยากาศอาจสิ บ่เป็นจั่งซี้ เต็มไปด้วย สิงสาราสัตว์ บรรยากาศ 2,000 กว่าปีที่แล้ว หุบเขาก็คงสิ เป็นเขารกชัฏ ป่า ทึบ แต่ว่า มาถึงปัจจุบันนี้ก็มี พี่น้องพุทธศาสนิกชนทั่วโลก โดยเฉพาะ เมืองไทย ลาว เขมร พม่า ศรีลังกา แม้แต่ ทิเบตก็เห็นหลายอยู่ มาโฮมกันมาตุ้มมาโฮมโดยเฉพาะมื้อนี้เป็นมื้อ วันมาฆบูชา คนก็สิหลายเป็นพิเศษ หาโอกาสเข้าไปสักการะใน คันธกุฎีได้ยาก แต่มีแต่ ถ่ายรูปไว้ สังเกตเห็น คณะศรัทธาผู้แสวงบุญตลอดรายทางขึ้นเขาคิชฌกูฏิ ตามถ้ำน้อยถ้ำเล็ก ขึ้นมาเรื่อยๆ อันนี้บันทึกภาพไว้เพื่อแสดง ให้เห็นบรรยากาศรอบๆเขาคิชฌกูฏิ มีภูเขาสูง มีร่องเขาระหว่างกลาง ใน พุทธ กาลก็มีเหตุการณ์หลายเหตุการณ์เกี่ยวเนื่องกัน การ กลิ้งหิน ของพระเทวทัตหรือหุบเขาทิ้งโจร จักอยู่มุมใดแน่
ต้องแจ้งคุณโยมว่า
ตอนนี้ที่เห็น
ส่วนมากโอกาสที่จะเผากุฏิพระพุทธเจ้าก็มีเยอะ
สัตว์ นี่ก็คือ
คือศรัทธามากแต่ว่าก็เล็งดูไปว่าเผากุฏิ
เห็นลิง มีลิง มีลิง ที่เห็นอยู่มีตัวหนึ่งหัวหน้าทีมอยู่
คนไทยในสมัยหนึ่งได้ยินข่าวว่า คนตายไปแล้วไม่ได้กินน้ำคุณโยมเนี่ยโอ้ยถวายน้ำพระคุณเจ้า ไปที่ถวาย ครึ่งลิตรก็ยังพอว่านี่ถวาย20 ลิตร บอก